ากเลือก A หรืออยากเลือก B เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความเป็นมนุษย์เงินเดือนของทั้ง3คนเป็นยังไงนะฮะอ้าวเราเริ่มต้นคำถามแรกครับ จะเลือกอะไรดีถ้าวันนี้มีทั้งข้อ A งานด่วนจีต้องแก้อย่างด่วนจะเลือกอะไรข้อ A นะครับและข้อ B นัดเพื่อนยกแก๊งดูแรงเงาตอนอวสานเอาบอสต้องทำด้วยงั้นผมทวนอีกครั้งนะให้เลือก2อย่างถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนงานด่วนจีต้องแก้อย่างด่วนข้อ A และข้อ B คือนัดเพื่อนยกแก๊งดูแรงเงาตอนอวสานซึ่งจริงๆอวสานพรุ่งนี้ โอเคจะเลือกข้อไหน1 2 3ข้อไหนครับ ข้อไหนน้องโบข้อไหน
ขอเลือกข้อ C ได้ไหมคะ
ข้อ C คืออะไรฮะ
ข้อ C คือ แก้งานด่วนกับเพื่อนที่ออฟฟิศเราเปิดแรงเงาดูไปด้วย ได้ไหมอ่ะ
หาหนทางในการ save
เออ
อยู่นอกกติกา
แบบให้เปิดแหกกฎ
เขาเป็นนางเอก
อ๋อ
อ๋อ โอเคโอเคข้อ C ก็ได้แต่ว่าทุกคนเลือกข้ออะไร A B B ทำไม B ฮะ
อ้าวฉันก็ต้องติดตามดูคุณวีกิจสิ ฉันก็ต้องอยากรู้ว่าตอนท้ายเขาจะได้กันไหม
อ๋อ
พลาดได้ยังไง
เอาบอสเลือกข้อ A อ่ะสมกับเป็นบอสเหลือเกิน
ครับผมก็ในฐานะของบอสครับ งานต้องมาก่อนครับ
อ๋อนี่เขา keep character นะ keep character แล้วเต๋าล่ะครับทำไมข้อ
ครับ
B ฮะ
เดี๋ยวคุยกับแฟนคลับไม่รู้เรื่องนะ
ชงให้ก็ตกพอดี
เออเขาถึงว่าเขาก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
นะ ใช
ฉันไปเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
่
ไม่มี
มีแฟนคลับพี่ต้นหอมมาไหมครับตรงนี้ครับส่งเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว นี่เห็นไหม
นะถ้าสังเกตยกมือในรุ่นเด๋อทั้งนั้นนะจ๊ะ
นี่มีอยู่อ้าวโอเคโอเคข้อสองสมมุติว่าอีก5วินาทีกำลังจะถึงปีใหม่เขากำลังเคาน์ดาวน์กันอยู่แต่อยู่ดีๆเจ้านายโทรศัพท์มาจากต่างประเทศจะเลือกอะไรระหว่าง
เออ
A รับสาย B ขอเคาน์ดาวน์ก่อนจะเลือกอะไรครับ
ค่ะ
1 2 3เลือก B B B A A อันนี้แยกเพราะว่าเป็นเรื่องของรุ่นเรื่องของอายุหรือเปล่าฮะ
เปล่าเรื่องของการคู่กัน
อ๋อ
เราได้สรุปแล้วว่าใครคือเนื้อคู่ของใครที่แท้จริง
ครับผมขอนิดนะครับมันวัดกันที่จิตใจตรงกันครับ
ฉันคิด
เอ้ยถ้าใครได้มาอยู่ในระยะใกล้ๆแบบนี้แล้วเวลาพี่ติ๊กเขาพูดอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ มันละลายสินะ
มันจะต้องมีลูกย้วยนะ
ใช่
นะเอาทำไมเราถามฝั่งนู้นก่อนว่าทำไมขอนับก่อนเอาเป็นเต๋าแล้วกันฮะ
ก็ ทำไม่ได้ยินฮะ เลยไม่รับ
อ๋อซึ่งใน character ในหนังก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ป่ะ
ก็ประมาณนี้เลยฮะแบบ
ประมาณนี้ซึ่งไม่รู้จะผ่านโปร
เห็นอยู่กับมือแล้วเนี่ยแต่สาวอยู่ข้างหน้าวางก่อน
เอาทางฝั่งนี้ ให้พี่ต้นหอมแล้วกันทำไมถึงจะรับสาย
ถ้าเจ้านายคนนี้โทรมา ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไม่ว่าต้นหอมทำอะไรอยู่ต้นหอมก็จะไปหาเขาภายใน5 นาที จะให้แก้งานแก้อย่างอื่นแก้อะไรก็ได้
อันนี้คือตอบจากหน้างานหรือตอบจากชีวิตจริงใจ
โอ้ย เราเป็นคนเห็นแก่งาน
อ๋อ
แต่บอสต้องหน้าตาประมาณนี้นะ
ถ้าหน้าตาแบบอื่นก็
โอ๊ยปิดมือถือก่อนเขาดาวก่อน
คือจริงๆไม่ต้องเขาดาวคือสงกรานต์ให้กลับมารับอีกครั้งว่างั้นนะฮะอ้าวโอเคผ่านไปแล้ว2ข้อขออีกสัก ข้อหนึ่งก็แล้วกันครับอันนี้เข้ากับมนุษย์เงินเดือนปัจจุบันนี้ที่ชอบเล่น Facebook หลักฐานคามือ status บน Facebook ที่เมาหัวหน้าแบบจัดเต็ม คือเมาหัวหน้าด่าหัวหน้าลงไปใน status Facebook แล้วหัวหน้ามาเจอจะสารภาพว่าข้อ A หนูผิดไปแล้วค่ะหรือว่าข้อ B เพื่อนมันเอาโทรศัพท์ของเราไปแกล้งไปโพสต์ status แทน ข้อไหนเอา1 2 3ข้อไหนฮะ A B A B และ
ผมไม่ตอบได้ไหมครับ
ทำไมฮะ
เพราะผมเป็นบอสครับ
โอเคได้ก็ได้อ้าว B A B ก็มาถาม A ก่อนว่าทำไมถึงตอบ A ครับน้องโบ สารภาพเลย
ก็ถ้ากล้าทำก็ต้องกล้ารับแมนๆรับไปเลย
โอ้ยตายละ เหมาะสมกับการเป็นนางเอก
พูดจากใจจริงเหรอ
ใจจริงใจจริง
ใจจริงนะกล้าทำก็ต้องกล้ารับและทำไมถึงเป็น B ล่ะสาวบัญชี
ไม่มีทางที่จะง้างปากฉันออกมาได้ ฉันจะแถจนวินาทีสุดท้ายมันมีผลต่อเงินเดือนโบนัส
อ๋อ
ปีหน้าของเรามันเป็นเรื่องของการประเมินฉะนั้นเนี่ยเราโยนความชั่วให้คนอื่นแล้วเอาความดีเข้าตัวดีกว่าค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นวิถีทางที่ชีวิตจริงของเราเราไม่ทำอย่างนั้นนะ
โอ้ ประจำค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ้าวโอเคขออีกสักข้อได้ไหมขออีกสักข้อเพราะว่ามันมีอีกข้อหนึ่งที่มันตรงกับชีวิตของมนุษย์เงินเดือนมากเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องเคยเป็นนั่นคือเมื่อคืนไปกินเหล้าจนแห้งลุกไม่ไหวคุณจะเลือกระหว่างข้อ
ค่ะ
A หรือข้อ B A คือตีมึนอยู่บ้านนอนเมาแช่เหล้าไปเรื่อยๆหรือว่าข้อ B ลากสังขารไปหาลูกค้าคนสำคัญในรบกวนบอสตอบด้วยนะฮะโอเคครับจะตอบว่าอะไรระหว่าง A กับ B 1 2 3 A หรือ B A A A จากคำตอบก็สามารถรู้ได้ ว่าคำตอบอะไรควรจะเป็นของใคร เอาบอสครับทำไมถึง B ฮะ
เหรอครับเอาไหนบอกว่าใจเราตรงกันไงอ่ะ
อุ้ย
ไปกับบอสก็ได้
อ๋อคือถ้าบอสไปด้วยไปนะ
ไปดูแลไม่ได้ไปดูแลลูกค้านะไปดูแลบอส
เออ
อ๋อถึงแม้จะมีกลิ่นละมงละมุดก็ไม่สำคัญ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาที่ผู้หญิงเมาอ่ะเราจะไม่อายเราก็จะสามารถใกล้ชิดกับบอสได้
เออ อ้าวโอเคโอเคแล้วเต๋าล่ะครับทำไมถึงเลือกข้อ A ล่ะฮะ
ก็ผมเป็นคนที่แบบว่าถ้า เมาขนาดไหนนะฮะก็ต้องเอางานก่อนนะเอางานก่อนเอาไปให้เขาเห็นหน้าก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอเหรออ้าว
เต๋าข้อ B ไปถามลูกค้าคือข้อ
ข้อ B ลูก
เอาละ
B คือข้อ A คือนอนแช่เหล้า
อ๋อนอนแช่
เออข้อ B นะฮะอ้าวโอเคโอเคแบบทดสอบนี้ทำกันเล่นๆแล้วกันนะฮะเป็นแบบทดสอบที่ยอดมนุษย์เงินเดือนทุกคนน่าจะเจอกันนะฮะเอาละครับก่อนที่เราจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆ